สวัสดีครับ <coughs> วันนี้นะครับ ผมบอกเลยผมไม่ได้มาด่าใครนะครับ ไม่ได้มาว่าใครนะครับ คือ ผมชัยนะครับ อยู่ lightfarm นะครับ คือพอผมเปิดขายกระท่อมเนี่ยได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะประมาณ5 วันเนี่ย ผมได้รับรู้บางอย่างนี้เยอะมากเลยในวงการ ต้นกระท่อมนะครับ คือแบบคนเราไปซื้อขายออนไลน์กันเนี่ยนะ ผมบอกก่อนนะผมไม่ได้มาด่าไม่ได้มาว่าใครนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องส่วนตัวของผมนะครับ ผมไม่ได้มาว่าคนอื่น ไม่ได้มาด่าคนอื่นนะครับ ใคร จะรับจะอะไรผมไม่ได้ว่านะครับ ไม่ได้มาด่านะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ คือว่า ผมเนี่ยมาเปิดขายกระท่อมปั๊บเนี่ยผม คือมีลูกค้าเนี่ยมันเล่าให้ผมฟังโทรคุยกับผมโอ้โหวันๆนี่ผมรับโทรสายนี่รับโทรศัพท์เป็นวันเป็นร้อยสายเลย คือผมก็ไม่เคยรับโทรศัพท์เยอะขนาดนี้นะครับปรึกษาเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ แต่เรื่องสำคัญที่มันเยอะๆมากๆมันมีอยู่เรื่องนึงครับ ที่ผม ฟังมาเยอะเลยคือหนึ่ง ไปสั่งซื้อต้นกระท่อมมา บางคนได้รูปต้นแม่งใหญ่อย่างนี้ ไปสั่งซื้อเนาะผมก็ไม่รู้สั่งทางไหนเขาบอกว่าสั่งกันออนไลน์ออนไลน์ผมก็ขายออนไลน์ผมก็ไม่เถียง นะครับผมบอกผมของจริง ผมมาดูที่ฟาร์มผมได้ ซื้อที่ฟาร์มผมต้น10 บาท ซื้อออนไลน์ผม199 10 ต้น199หมายความว่าอะไร เพราะว่าผมมีทั้งค่ากล่องค่าแพ็คแล้วผมแพ็คให้อย่างดีทำอย่างดีไปถึงลูกค้าผมนี่ บอกเลย มีอะไรมาผมเคลมให้หมด ผมเป็นของจริง ผมไม่ได้มาแบบ อยากมาขายแบบวันๆขายไป ผมบอกแล้วผมไม่ได้มาด่าใครนะ ผมขอพูดหน่อย ผมขอด่าพวกจังไรพวกนี้หน่อยนะ พวกแบบพวกขี้โกงคดโกงเนี่ยโอ้โห ลูกค้าผมบางคนเนี่ยบางทียายโทรมาคุยกับผมเลยนะอายุ70กว่าแก อยากปลูกต้นกระท่อมของแก คือแกอุตส่าห์กว่าจะหาเงินได้ยายบอก สั่งซื้อไปในรูปแม่งต้นหนึ่งบอก30 เซนโหอย่างนี้อย่างนี้ สั่งมา ต้นอยู่ในถาดหลุมอยู่แค่เนี้ย บ้าหรือเปล่า หลอกกันทำไม คุณจะค้าขายคุณ โอ้โห มันที่สำคัญมันทำให้เสียวงการ คือมันเสียทุกคน บ้าเปล่า คือผมถามจริงว่า คือไม่ได้ด่าใครนะ แต่บอกเลยว่าไอ้พวกนี้มันจังไรมากเลยนะ นิสัยแบบ จะหากินอะไรก็หากินไปสิก็คือมันทำเสียคนอื่นเขาด้วย ใช่ไหมคือที่บอกแล้วผมเปิดรับมาเนี่ยนะผมขายของผมก็ขายของอ้าวเขาไม่ว่ากันคุณขายก็ขายใครขายก็ขายผมไม่บอกย้ำนะไม่มีดราม่านะว่าผมไม่ได้ด่าใครนะ ใครทำก็ จังไรอ่ะไอ้พวกเนี้ย คือโอ้โห คือ ที่ผมรับโทรศัพท์เนี่ย ผมมีทั้งคุยเรื่องปรึกษาเรื่องปลูกเรื่องทำจะทำยังไงคนบ้าจะปลูกขายใบหรือจะปลูกขายต้น ผมแนะนำให้ปลูกขายต้นอยู่แล้ว เพราะมันแนวทางผมมันเป็นอย่างนั้น คุณสังเกตดูได้ คนเลี้ยงปลากับคนขายพันธุ์ปลาใครรวยกว่ากัน เอาใช่ไหม คนปลูกขายลูกทุเรียนกับคนขายพันธุ์ทุเรียน ใครรวยกว่ากัน มันไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่วันนี้ผมไม่ได้ด่าใครนะเพจอื่นหรืออะไรอื่น ไม่ได้เกี่ยวกันนะผมไม่ได้ด่าคุณนะ ผมด่าพวกที่แม่งแบบ ถ้าคุณส่งของดีอยู่แล้วคุณรับประกันลูกค้าอยู่แล้วคุณมีจรรยาบรรณอยู่แล้วนะขอให้เจริญเจริญ แต่ผมมาขอให้ด่าพวกจังไรเนี่ยมันมีผมคุยโทรศัพท์หลายคนมากเนี่ยเจอแบบเนี้ย เยอะมาก แล้วก็โทรมาว่าบางคนก็โทรมาหาผมเอ้ยชัยของจริงเปล่าของเราของจริงเปล่าผมไม่รู้จะตอบไปยังไงผมพูดตรงๆผมไม่รู้จะตอบไปยังไงจริงไม่จริงพี่มาดูที่ฟาร์มผมแล้วกันผมก็ตอบอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้จะตอบว่า มันเป็นยังไงเพราะเขาบอกว่า พี่โดนมาแล้วโอ้เจออีกสักพักโทรมาหาผม พี่โดนแล้วชัยพี่โดนแล้ว ไปสั่งต้นใหญ่ได้ต้นน้อย ไปสั่งต้นน้อยแม่งส่งเมล็ดโอ้ คือแบบ คือขอด่ามันหน่อยแล้วกันไอ้พวกนี้มันทำเสีย วงการเขามีคนดีๆอ่ะผมก็ไม่ได้บอกว่าผมดีนะ แต่ผมก็คนดีนะมีจรรยาบรรณมาดูของผมได้ อย่าผมไม่ได้เยินยอตัวเองผมแล้วผมขอด่าไอ้พวกนี้หน่อย พวกมึงนี่แบบ คือผมรับโทรศัพท์เกือบทุกวันนะพี่ ถ้าใครไม่ได้มารับโทรศัพท์บางทีจะไม่รู้ไง คนโดนเขาก็มาบอกว่าเขาโดนส่งมานี่โอ้โหต้นนี่บี้เข้ากันเลยเกิดการแพ็คด้วย คุณจะส่งของให้เขาเอาเงินเขาแล้วอ่ะจะส่งของให้ลูกค้าคุณต้องดูแลเขาอย่างดีหน่อยแพ็คให้ดีๆห่อถุงให้ดีๆไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าโห จะไปโทษขนส่งเขาไม่ได้มันจะไปโทษเขาได้ไงว่าเขาโยนไม่โยนโอ้มันเป็นเรื่องปกติที่เขาต้องโยนหรือเปล่าคนแม่งของแม่งเต็ม10 ล้อ สินค้ามันทับทับทับโอ้โหคุณจะไปโทษเขาได้ยังไง คุณแหละต้องแพ็คให้ดี คือผมอ่ะบอกว่าผมใครเคยซื้อของผมอ่ะผมรู้ว่าคุณรู้แล้วกันผมแพ็คให้คุณดี ถ้ามันมีเสียมันก็ต้องมีอยู่แล้วคืออาจจะแตกหักอะไรอย่างนี้ ผมเคลมทันทีอ่ะผมกล้าพูดอะแค่นั้นแหละ แต่ผมขอด่าพวกนี้หน่อยนะเลิกทำเถอะเลิกเลิกเลิกขายก็ขายของดีๆนะมันเสียวงการของเราหมด เนาะ ขอนะ เลิกเถอะเพราะว่าถ้าเราทำตัวจังไรไปเรื่อยนะ สันดานมันจะจังไรไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะทำให้คุณมันเป็นคนที่แย่ๆไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้มาด่านะ แต่ขอให้ด่าไอ้พวกเนี่ยไอ้ไม่รู้จะพูดไงออกสื่อเนาะ คือผมรับโทรศัพท์มาเยอะผมคับแค้นใจแทนพี่ๆเขาเนาะโอ้บางทีผมนั่งคุยกับพี่เขาบางทีนั่งคุยโทรศัพท์นี่เป็น10 นาทีเป็นครึ่งชั่วโมงเลยบางคนนี่คุยกันเป็นเกือบชั่วโมงเลยนะคือแบบ ผมบอกมันผมก็ทำอะไรไม่ได้อะผมไม่มีปัญญาไปทำอะไรกับเขาได้อยู่แล้วเพราะว่าผมก็ขายของผมเขาก็ขายของเขาเราไปสั่งเขาเฮ้ยมึงห้ามทำแบบนี้ห้ามทำแบบนี้เฮ้ยมึงต้องแพ็คแบบนี้แบบนี้ ผมบ้าเปล่าผมทำไม่ได้ ผมไม่ใช่เจ้าของเขาหรือไม่ใช่นายเขาแต่อย่างผมเนี่ยเป็นนายที่นี่เป็นเจ้าของที่นี่ lightfarm เนี่ย ผมสั่งลูกน้องผมได้หมดที่นี่มึงแพ็คไม่ดีนะลูกค้ากูนะถ้าได้ของไม่ดีนะ ผมเดินดูเดินตรวจแพ็คของต้องแพ็คดีๆไม่ใช่ว่า ไม่ได้คือ ของต้องส่งไปต้องบอกผมบอกนะต้น10 บาทผมสูงเท่านี้2 นิ้วผมเดินทุกไลฟ์ของผมผมเดินให้ดูต้นละ20ต้นละ10 บาทต้นเท่าไหร่ผมบอกนะ ตาม ที่บอกนะคือดูของผมด้วยผมบอกเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นมาซื้อหน้าฟาร์มผมต้นละ10 บาทมีคนมาซื้อทุกวันโหวันหนึ่งนี่ขาย 3-4 พันต้น 4-5 พันต้นเสาร์อาทิตย์นี่ยิ่งเยอะก็ผมบอกแล้วว่างๆอ่ะ 4-5 โมงเย็น6 โมงเย็นมานั่งเล่นที่ฟาร์มผมก็ได้ผมต้มไก่ให้กินต้มไก่ผมอร่อยเงี้ยผมมีสูตรลับผมใส่ก้านอะไรของผมด้วย มีให้ชิมนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาด่าใครนะจบนะไม่ได้อะไรนะแต่ผมแค่มาบอกหน่อยไอ้พวกนี้ เสียวงการเขาหมด รับโทรศัพท์ทุกวันเนี่ย เรื่องนึงคุยเรื่องการปลูกเรื่องนึงคุยกันเรื่องการขายเรื่องนึงจะทำตลาดแต่ครึ่งๆเลย พูดก่อนเลย โดนผมโดนมาพี่โดนมาแล้วชัยเอ้ยพี่เพิ่งโดนมา โอเคนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มาด่าใครนะแต่ก็ขอบอกเลยนะเลิกเลิกกันเถอะเนาะ โอเคนะครับผมครับสวัสดีครับ